น้องมาโกะ เอ้า เอิ้นค่อยๆกันอย่างนี้หนูลูก น้องมาโกะคนสวยของพ่อ ก็ยูริบ้างยูริบ้างยูริข่าวยังไม่อีก มาโกะ เออหูดีแท้ อายุเจ็ดเดือนแล้วนะจ๊ะเป็นสาวแล้วหูตั้งสวยจังเลย มาโกะดูนกเหรอลูก ดูนกเหรอ เออเออ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกับพี่มาโกะคนสวยของบ้าน พี่มาโกะโอ้โห ตัวสูงจังเลย โอ้ตัวสวยสวยจัง นี่ครับความสูงเขา ความสูงเขาหกสิบแล้วนะครับเท่ากับ พี่เลดี้เลยพี่เลดี้ตัวสูงมาก พอๆกัน พี่เลดี้สูงหกหกสิบห้าครับ เป็นสาวแล้วพี่มาโกะคนสวย มาโกะนี่พี่ยูนี่พี่ยูริพี่ยูริได้ห้าหกเดือนแล้วจ้า สูงแล้วแต่ยังไม่อ้วนเลยน้ำหนัก ยี่สิบเก้ากิโลแล้ว ยูริ หูตั้งหรือยังหูตั้งแล้วหูตั้งข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งยังไม่ตั้ง น้องมาโกะเนาะ มาโกะคนเก่งนั่นน่ะโดดใส่พ่ออีกแล้วเฮ้ยโดดนี่เดี๋ยวเอ้ย มาโกะเอ้ยมาโกะ